พี่แต้ม
หืม
พี่ว่า100 ปีที่แล้วต้องมีหูฟังมั้งวะ
ไม่น่ามีนะ
เฮ้ยแต่ Beyer มันครบรอบ100 ปีนะ
ฮะ100 ปีแล้วเหรอ โอ้โห สมัยนั้นมีด้วยเว้ย
แล้ววันนี้พวกเราพามารู้จักกันครับกับ DT 770 Pro X ครับ100 ปี Edition ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมครับเต้ยครับ Soundproof Brothers ครับ
สแตม Soundproof Brothers ครับผม
เย็ดเท่วันนี้ลูกคู่อ่ะพี่
เฮ้ย
วันนี้เราเข้าคู่นะแสดงว่า
นาน นานๆทีนะ
มันจะต้องมีอะไรพิเศษ
อือหือ
แน่นอนถ้าเราเข้าคู่แบบนี้ซึ่งอย่างที่บอกครับต้นคลิปมันพิเศษอยู่แล้วเพราะว่า beyerdynamic ครบรอบ100 ปีครับพี่แต้ม
ใช่100 ปีหูฟัง100 ปีแล้วอะ
โคตรจะแบบบ้าไปแล้วอะทำไม 100 ปีที่แล้วหูฟังมันกำเนิดขึ้นมาแล้วและที่สำคัญมันคือ
เออ
beyerdynamic
อืม
ทุกคนรู้จักแน่นอนในวงการหูฟังมอนิเตอร์
รู้จักไม่มีใครรู้จัก
นะฮะ สำหรับ beyerdynamic นะฮะซึ่งวันนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวแต่อย่างไรแต่ว่าอาจจะมาบอกคร่าวๆนะครับว่าแนวเสียงเป็นยังไงหน่อยจากหลังจากที่ฟังนะแต่ว่าเน้นๆวันนี้คือเราจะมาแกะกล่องให้ดูครับว่า
อือหือ
DT 770 Pro X ตัวนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
อือหือ
ข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับพี่แจม
อือหือ
เนาะและที่สำคัญช่วงนี้ตอนนี้ซื้อหูฟังใช่ไหม
อ่ะ อืม
ไม่พอเขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ซื้อตอนนี้นะ
อ่ะ
limited สุดๆอะใครมาก่อนก็ได้ไปก่อนนะครับสำหรับซื้อหูฟังวันนี้
แถมเสื้อ100
เ
ปีเบเยอร์
สื้อครบรอบ100 ปีของ Beyer ใช่ไหมพี่แจม
อ่ะอยากเห็นใช่ไหมอ่ะ
มาแกะกันหน่อยดีกว่า
เปิดให้ดูนะเปิดดูก่อนก่อนจะ unbox จริง
เนาะ
นี่หน้าตาแบบนี้นี่อ่ะ
น่า ซึ่งเขาก็จะสลักเลยนะครับว่ามันเป็นแบบครบรอบ100 ปีนะ run number นะฮะ
อืม อ่า
ซึ่งแบบบอกเลยว่าโคตรเท่และโคตรพรีเมียมสุดๆสำหรับของแถม
ใช่
นี่เขาเขียนไว้เลยว่าเริ่มตั้งแต่1924พี่แซม
อ่าใช่โอ้โห1924โอ้โหยังไม่เกิดเลยนะ
ถึง2000 ไม่น่าเกิดหรอกนะฮะ1924ถึง2024 ครบรอบ 100 ปีพอดี
ครับ
มาเข้าเรื่องกันเลยครับ DT 770 Pro X ซึ่งแน่นอนเราคุ้นหน้าคุ้นตากับ DT 770 เดิมอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตำนาน
ใช่
เป็นตัวเริ่มต้นของ Beyer ซึ่งน้องๆหรือว่า ต่อให้โปรแล้วอ่ะ
อืม
ก็ยังซื้อไปใช้อยู่
ใช่ถูกต้อง
ด้วยราคาที่มันย่อมเยานะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง
อือหือ
เนาะพี่จำมีความรู้สึกไงบ้างกับตัว 770 เดิม
ตัว770เดิมเสียงมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่คือแบบใช้ทำงานนี่คือแบบครอบคลุม ได้ครบจบทั้ง Edit ทั้ง Mix อัดเสียงได้หมด
โคตรครบต้องบอกว่ามันครอบจักรวาลมากๆนะฮะสำหรับคนที่ใช้
ครบจริง
Beyer มาก่อนรู้ดีอยู่แล้วนะครับ
ๆอือหือ
ซึ่งตอนนี้มันอัปเกรดมาเป็น 770 Pro X แล้ว
อืม
ความแตกต่างอะไรบ้างว่ามาสิ
แนวเสียงอะไรแน่หนึ่ง
นะ
อ่ะสองสายสามารถถอดได้แล้ว770เดิมถอดไม่ได้นะ
โคตรจะพิเศษ
ถอดไม่ได้
อันนี้คือเรียกได้ว่ารุ่นที่ถอดสายได้แบบราคาประหยัดเริ่มต้นของเขามันอยู่ที่
โอ้ มัน
700 Pro X กับ 900 Pro X ใช่ไหม
อ่าใช่ก็คืออันนั้นก็คือไม่ประหยัดนะนั่นก็หมื่นอัพแล้วนะ
แต่ถือว่าก็เป็นรุ่นเริ่มต้นที่เพิ่งจะถอดสายได้นะ
ใช่ถูกต้อง
แล้วตัวนี้ ราคาเท่าไหร่วะ
8,990 บาทครับผม
8,990 บาท
อือฮึ
ถอดสายได้แล้วครับ
ใช่
อัปเกรดขึ้นมาซึ่งสายของเขาถ้านึกหน้าตาของ 700 Pro X กับ 900 Pro X ออกมันเป็นสาย Mini XLR
อ่าใช่
แกะให้ดูเลยดีกว่าไม่เสียเวลา
เอาเลย
ชึบอันนี้ขออนุญาตเรากรีดไว้แล้วนะฮะเราแกะออกมา
อ่ะมาดูกัน
บอ
งอ
นี่ อยู่ข้างในอย่างนี้เลยนะฮะสวยงามกล่อง beyerdynamic นะครับทุกรุ่นต้องบอกงี้ว่าเป็นกล่องกระดาษล้วนนะครับ
อือฮึ
การเก็บรักษาก็อาจจะระวังปลวกระวังอะไรนิดนึงแต่ว่า
จะรักโลกนะ
รักโลกรักโลกไว้ก่อนนะไม่รู้ทำไมอ่ะ
<laughs>
ให้มันเป็นกระดาษไว้ก่อนรักโลก
อืมรักโลกรีไซเคิลได้
นี่แล้วหน้าตาเอาออกมาแล้ว
อืม
ซึ่งตัว pad เขาเนี่ยจะมีความคล้ายกับตัว 770 เดิมเนาะ
ใช่คล้ายๆ 770เดิม
ใช่ไหมครับ ตัวเรื่องของ headband ก็จะคล้ายๆกันเป็น grip lock อย่างนี้นะครับป๊อกแป๊กเนาะ
คล้ายๆเดิม ใช่ ใช่
แต่ว่าเอาจริงดูพรีเมียมขึ้นเยอะ
ใช่เพราะว่าแต่เดิมมันจะเป็นอักษรสกรีนเป็น770แต่อันนี้เป็นอักษรนูนนะ
เอ้ยปั๊มนูนขึ้นมาแล้วใช่ไหม่
feel เหมือนโลใช เป็น feel เหมือนโลหะเลย
แล้วเงาขึ้นมาเลยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าโคตรสวยอันนี้แบบจับตัวจริงแล้วสวยมากนะฮะน้ำหนักใกล้เคียงกับตัวเดิม
ใช่ อือหือ สวย อาจจะเบากว่านิดนึงละมั้งแต่รู้สึกนะ
นะฮะ แล้วก็ตอกสลักคำว่า limited edition
ใช่
1924 to 2024ครบรอบ100
อืม
ปี และแน่นอนครับมันถอดสายได้มันไม่มีสายติดมาแล้วเพ่ราะฉะนั้นสายมันอยู่ตรงนี้นี่เป็นรูเชื่อมนะครับ
ใช อืม
mini XLR มาวางไว้ก่อนแล้วหยิบสายออกมาดูกัน แกะให้ดูเลยข้างในมีอะไรบ้าง
อ่ะมา
ดึงออกมาอย่างนี้นะฮะข้างในก็จะประกอบไปด้วยกล่องอันนี้แล้วเขาจะเขียนอยู่นะว่าให้เรา open ก็เปิดออกมานะครับ จึ๊บ เริ่มกันอันแรกเป็นน่าเป็นคู่มือ
Manual
แน่นอนแหละมีคู่มือการใช้งานสำหรับคนที่ซื้อไปครั้งแรกเปิดมันอ่านซะหน่อยนึงนะครับ
อืมอืมอืม อืม ใช่
แล้วมันจะช่วยคุณได้แบบเยอะมากนะครับต่อไป
อืม
นี่ซอง อ่ะ Beyer แทบทุกรุ่นแถมซอง
ใช่ถูกต้อง
เพื่อที่จะแบบเอ้ยคุณพกออกไปข้างนอกได้นะฮะ
ใช่บางทีออกไปทำงานนอกสถานที่บางทีแบบอาจจะไปบางคนถนัด
น่า เออ
live sound ถนัดแบบเป็นใช้ headphone ก็มีเหมือนกัน
เออเนาะก็พกออกไปข้างนอกได้เป็นผ้าร่มนะพี่แตม
อ่า ใช่
มันกันน้ำนะฮะใกล้หน้าฝนแล้วเอานี้ไปใช้ได้
อือฮึ อือฮึ
สวยงามต่อไป
พกพาง่าย
สายอยู่ข้างในแน่นอนอย่างที่บอกครับเป็น
อ่า
mini XLR
อือฮึ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งนี่อันนี้เขาแถมมาให้เลยนะเป็นแจ็ค
ใช่
6.3 นะครับสำหรับคนจะไปต่อมิกเซอร์ไปต่ออะไรเนาะเป็นเรื่องป่กติแต่ว่า
ใช ต่ออินเทอร์เฟซ
เอ้ยแล้วผมจะต่อฟังมือถืออะพี่ทำไงอะ
ก็ถอสิครับ
มานี่หมุนได้เลย
อ่าหมุนเลยนี่
นี่เป็นเกลียวหมุนแข็งแรง
ใช่เป็นอะแดปเตอร์มาเลย
นะฮะ 3.5 นี่ ข้างหลังก็ตื่นเต้นข้างหลังก็ตื่นเต้นจัด
โอ้ย ว้าวว้าวเลยทีเดียวเชียวแหม
มา โอเคเดี๋ยวเราต่อให้ดูกันเลย
อ่ะ
ว่าหน้าตามันออกมาเป็นยังไงอะไรเนี่ย
โอเคขออนุญาตเคลียร์นะครับ อืมอ่ะมา
เจิบเจิบ แล้วเขาก็จะมีสลักนะครับ3
อ่า
บอโอ้โหแน่นตับ
อ่า ใส่ลักษณะนี้
นี่
อืม
สวยเลยเรียกได้ว่าแบบใกล้เคียงเอาจริงๆดีไซน์เหมือนแทบจะใกล้เคียง700 Pro X เลยนะกับ900 Pro X เนาะเพราะว่าสายมันใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะฮะ
คล้าย คล้ายคล้าย ใช่ อืม
บอกกันอ่ะเดี๋ยวพี่แตมขึ้นหัวสักนิดนึง
อ่ะ
ขึ้นคอขึ้นคอ
รอดูครับ นี่ครับ
นี่
ปรับสักเล็กน้อยนะฮะปรับสักเล็กน้อยหัวใหญ่นะฮะ
ปรับหน่อย หัว
โอเค feel ที่คุ้นเคย
เออ
feel ที่คุ้นเคย
น้ำหนักเป็นไง
อ่า น้ำหนักเบานะ
ตอนนี้ เบาเลยใช่ไหม
เบานะถ้าตามที่รู้สึกใช่
ใส่สบาย ต้องบอกว่าตัวของ 770 เดิมเนี่ยก็ใส่สบายอยู่แล้ว
ใช่
คนจะชื่นชอบตัว beyerdynamic โดยที่แบบเขาให้ pad มาค่อนข้างแบบดู luxu อ่ะ
อืม
มันดูมีความแบบหรูหรากว่าแบรนด์อื่น
ใช่ใส่นานๆแล้วมันไม่เหนียว
เนาะ เออไม่ใช่หนังกรอบๆเหมือนแบรนด์อื่นๆเนาะอันนี้เขาจะมีความเป็นผ้ามีความเป็นแบบมันเหมือน
อ่า ใช่
fabric อะนิดนึง
ใช่มันใส่แล้วสบาย
เออมีความเป็นขนสัตว์
บ้านเราร้อนบ้านเราร้อน
เออใช่ไหมเก็บรักไอ้พวกหนังอะไรอย่างเงี้ยบางทีเก็บรักษาลำบากนะฮะ
เออ ใช่
ใช้ไปนานๆแล้วมีอาการเปื่อย
อือฮึ
Beyer 770 นี่บอกได้เลยว่าตัวเก่าของเรา demo อยู่มานานมาก
โอ้โห
ยังไม่เปื่อยเลยนะ
โอ้โห
เรียกว่าโคตรอึด
นานมาก นานมาก
ตัว pad นี่คืออึดมากนะฮะตัวนี้ก็ทำมาเป็น
อืม
pad แบบเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะเอาไปใช้นานๆเหลือแบบหลักแบบ
อืม อือฮึ
4-5 ปีอะเก็บรักษาดีๆเรียกว่าอยู่กับคุณไปแบบโอ้โหยาวแน่นอน
โอ้ยาวๆยาว
นะฮะหน้าตาคร่าวๆเป็นประมาณนี้
ๆอือหือ
อ่ะพี่แตมมีโอกาสได้ฟังแล้วถูกไหม
ครับผม
ผมก็มีโอกาสได้ฟังแล้ว
อ่าฮะ
พูดกันคร่าวๆแล้วกันก่อนจะแบบไปทำคลิปรีวิวกัน
อืม โอเค
เสียงเป็นยังไงพี่แตมว่า
เสียงเป็นยังไงมันจะเคลียร์เคลียร์เลย
อือหือ
คือดนตรีแยกชิ้นได้ดีชัดเจนดีมาก
อืม
มันจะต่างจาก 770 เดิมอยู่ค่อนข้างเยอะนะ และเดี๋ยวค่อยไปดูในรีวิวทีแต่อันนี้พูดคร่าวๆก่อน
อืม อืม
ว่าเสียงต่างแน่นอนแล้วมันจะออกไปทางเคลียร์
อืม
ทำงานง่ายทำงานได้ดีเลยล่ะ อืม
เรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่โคตรทำงานแล้วกัน
ใช่
หลังจากที่เราได้ฟังกันแล้วเรียกได้ว่าทำงานแบบทำงาน 100% อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืมใช่ใช่
แบบคุณอยากได้ยินรายละเอียดอะไรยุบยับยุบยับ
โอ้โห
พอมันอัปเกรดเป็นสาย mini LR แล้วนะ
โอ้โห
มันดีขึ้นเยอะมากๆเนาะ
มากๆเลย
detail มันแบบเต็มเปี่ยมแม้จะเป็นแค่
ใช่
3.5 ก็ตามนะครับแต่ detail ดีมากๆอาจจะไม่ได้ฟังสนุกมากแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันว่าความต่างระหว่าง
ใช่ ดีมาก
770 Pro X เนี่ยกับ 770 เดิมเนี่ย
ๆอืม
770 ธรรมดามันเป็นยังไง
อือหือ
นะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่าตั้งแต่มันเปิดตัวนะคอมเมนต์แบบเข้ามาถามกันเยอะ
ใช่ถามเยอะมาก
โอ้พี่ตัว มันต่างกับตัวนั้นยังไงครับพี่เสียงเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเรียกว่าตอบไม่ทันอะ
ใช่ โอ้
นะฮะ
แชทไม่
แล้วมันเอาจริงมันมีจำนวนจำกัดต้องบอกงี้
ใช่
8,990 บาทเนาะ
ใช่
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครหาอยู่แล้วเป็นแฟน beyerdynamic ครับ มาจัดเถอะนะฮะ
แล้วบอกเลยว่าร้านเราเนี่ยเอาเข้ามาไม่เยอะนะ
ใช่ไหม
พูดตามตรงว่าเอาเข้ามาไม่เยอะถ้ามีโอกาสรีบคว้าเลย
นะฮะ
ใช่
แล้วแถมมี demo ให้ฟังนะฮะ
มีมาลองฟังได้เลย
ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะมี
ถูกต้อง
บอกได้เลยว่า Soundproof Brothers นะครับชั้น 5 MBK แวะมาฟังกันหน่อยมีพี่แตมมีผมมีพี่ๆ
ใช่
staff อีกหลายคนที่รอต้อนรับแล้วก็เอา
ครับ
demo สวยๆแบบนี้ให้ฟัง
อืม
หรือว่าสนใจเป็น beyerdynamic รุ่นอื่นๆเราก็มี demo ให้ฟังแบบเป็นแถบอะ
ใช่ครบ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 นะครบครบอืมเท่าที่มีนะอืม
เนาะ แทบจะครบที่สุดในเมืองไทยแล้วแวะเวียนมาเจอกันได้
ครับ
นะฮะโอเคใครที่สนใจสั่งซื้อ บอกราคากันไปแล้ว 8,990 อยากมาฟังมาได้เลยที่หน้าร้านมาซื้อเลยก็ได้นะฮะหรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆของเรานะฮะ
ครับ ใช่
Shopee Lazada NocNoc Facebook Fanpage
ใช่
Line OA
อืม
Instagram
ครับ
เรียกได้ว่าครบทุกช่องทาง
โอ้
เข้ามาตาม
ซื้อได้ทุกอย่างซื้อได้ทุกที่
เข้ามาดูคลิปมาดูรีวิวอะไรอย่างนี้
ครับ
และอนาคตจะได้เห็นพวกเราสองคนแบบนี้มานั่งแกะกล่องอะไรกันอย่างนี้ให้ดูอีกนะฮะวันนี้พวกเราเต้ยครับ
อือฮึ แซมครับผม
ลาไปก่อนครับ Soundproof Brothers สวัสดีครับ
สวัสดีครับ